วัดกองเงินเวฬุวันนะคะ ที่จอดรถมีป้ายบอกว้าวงานใหญ่
ไปเลย เดี๋ยวถามงานก่อน
ถามเขาก่อน งานแล้วนะคะ ที่วัดกองเงินเวฬุวัน มีศิลปินเยอะมากเลยนะคะ แต่ละวันนักแสดงแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้วันที่ 27 นะคะ มีเลอัน เขาบอกว่าชมฟรีนะคะ
บางคน
เขาแจ้งว่าชมฟรีค่ะ
อยู่ทันคน
เดี๋ยวไปดูที่เวทีก่อนนะคะ ตอนนี้เราเตรียมจัดที่นั่งกัน
16 17ยังไม่ได้บวชเลยนะ
โอ้ลานกว้างเลยค่ะ เขาล้อมรั้วนะคะรั้วสังกะสี
ลูกสาวนี่ใส่เสื้อดำไม่อยู่
เรามารถสองคันค่ะถึงหน้างานกันแล้ว ค่อนข้างจะไกลนะคะ
สาวโรงงาน
ผ่าน
หนู
ป่ามัน ผ่านไร่มัน พูดไม่ถูก
บาทหนึ่งหนูได้อุ้ม
ตอนนี้เขากำลังกั้นเชือกค่ะ
บาทหนึ่งหนูได้สะพาย
อ๋อนี่เขาเอาเก้าอี้มาจองกันละ
จะได้เป็นญาติกับพระศาสดาเพราะเงิน1 บาทของหนูนี่แหละ บวชนาคโมโชนาคมา
นะคะ แต่เป็นเก้าอี้นั่งทานก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยกให้ นี่นะคะ
โบสถ์หลังนี้ เพื่อเอาไว้ให้ลูกให้
เขาบอกเก้าอี้ตรงนี้เขามีให้นะคะ แล้วแต่ทำบุญอยู่ในวัดเลยค่ะ แม่แม่ช่วยกันจัด
เป็นผู้เผยแผ่พระพุทธ จัดขนาดให้ได้นะคะพระพุทธศาสนาช่วยกันจันโรงเอาไว้ ญาติ
เรามาพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ สีทองผ่องอำไพ
นี่ติดพระป่าก่อนก็ได้นะลูก
เก้าอี้ตัวละ20 บาทนะทำบุญวัด
จะเข้าไปที่โบสถ์เราจะได้มีโบสถ์เป็นของตนเอง
บริเวณงาน
ก่อนที่จะเหยียบย่างผ่าน พระธรณี
พอนั่งพื้นแล้วค่ะแบกกระดินแล้ว
อยู่หน้าโบสถ์ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องเป็น
ใกล้กว่า
ไปกินกันชลบุรีเหรอ